เอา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  โอเค เอานี่ไงเรียบร้อยขว้างทีเห็นปะตอนเราพุ่งไม่ไกลจริงด้วยแล้วคือหมามันโดนกัน <laughs> ขว้างไปอีกคนนึง <laughs> เป็นอ่อนบ้าบอเลยวะเนี่ยคือแบบสุดยอดมากอะตีไหม
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับปาเวสเกอร์ The Mastermind กันอีกแล้วกับเซตออนกับ perk ที่ถ้าเกิดเราจับเซอร์แล้วขว้างให้เขาเจ็บได้อะ คือแทบจะการันตีล้มได้เลยอะโดยปกติถ้าเกิดเราจับเซอร์แล้วเราฟาดเซอร์เข้ากับกำแพงหรือสิ่งกีดขวางใกล้ๆนั่นน่ะแล้วกว่าพี่แกจะแอคท่าเสร็จกว่าพี่แกจะเก็บหนวดก็คือเซอร์วิ่งฉีกออกไปไกลไปกิโลแล้วแต่ถ้าเกิดเราจับเซอร์ได้แล้วเราขว้างเซอร์ออกไปให้เขาเจ็บเองตอนแบบกระแทกสิ่งกีดขวางอะตัวของประเวทก็จะไม่ค่อยแอคท่าแถมพอเก็บหนวดก็จะไล่ต่อได้ทันทีอะไม่เหมือนตอนจับเซอร์ฟาดแล้วกับสิ่งกีดขวางอะแล้วแถมเซอร์ก็ติดแอนิเมชันให้ค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วก็ตัวเขาจะไม่ค่อยทิ้งห่างจากตัวเราเท่าไหร่อ่ะก็คือดีจัดก็เลยเป็นที่มาของ add on เซตนี้โดยอันแรกก็จะเป็นด้วงอัญมณีที่จะทำการ nerf ป่าเวทโดยการถ้าเกิดเราจับเซอร์ได้อ่ะจะทำการลดระยะทางของการสไลด์เมื่อจับเซอร์ได้อ่ะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือเหมือนจับแล้วยืนอยู่กับที่แล้วขว้างออกไปเลยอ่ะแล้วก็มา combo กับอ่าเหรียญสิงโตที่จะเพิ่มระยะทางของการขว้างเซอร์ออกไปไกลขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดสองอันนี้มา combo กันอ่ะก็น่าจะเห็นไปตอนต้นคลิปแล้วว่ามันโหดขนาดไหนโอเคแล้วก็ในส่วนของ perk ก็จะมีตามนี้เลย perk แรกก็มาถ่วงเกม perk สองมาหาคน แล้วก็ส่วน perk ที่สามจะเป็น กั้นไม้ถ้าเกิดเราทำเซอร์เจ็บโดยก็จะกั้นในระยะสามสิบสองเมตรจากตัวเราถ้าเกิดเราทำเซอร์เจ็บได้เนาะ perk นี้ก็จะมาการันตีให้เซอร์ล้มแบบได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมอ่ะแล้วก็ perk สุดท้ายจะเป็นเอ่อ อะไรอิงที่จะมากันโทเทมไปไวเอาจริงก็เอามาก็ก็ไปไวทั้งคู่แหละแค่ได้ยินเสียงระเบิดสองรอบไปเฉยโอเคก็จะมีตามนี้ก็ดูที่เกมกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวกูดู โอ้โห บ้านทอมสัน เอ่อบ้านแดงปะ บ้านแดงใช่ไหมนี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าบ้านแดงเฮ้ยลงไปข้างหน้าถามจริงเกิดกลาง map กันเลยเนี่ย ลาโทเทมไฟผมอ้าวคนที่ทำทำอะไรเนี่ย มาเดินตีหยดปะ ไม่ได้ เอ้ยลงไม้เลยใครก็วนกันเลยอย่างงี้ โอ้โหโอเคผมโดดนี่ก็ได้ปะได้เหมือนกัน วนต่อปะหรือฉีกไปแล้วอ่าฉีกไปนู่นแล้ว โอเคคนนั้นมันเข้าแมสไปแล้วอ่ะ อ่าตอนนั้นผมไม่ได้เสียงด้วยเอ้ยมีคนถอนไฟผมอยู่ ถามจริงแล้วทำไมคนเล่นเล่นบอทอย่างเงี้ย เอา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  โอเค เอานี่ไงเรียบร้อยขว้างทีเห็นปะตอนเราพุ่งไม่ไกลจริงด้วยแล้วคือหมามันโดนกัน <laughs> เฮ้ ก็คือขนาดว่าตัวเราชิดกำแพงแล้วก็คือยังแบบยังไม่จับแบบยังไม่จับอ่าจับฟาดแหละก็คือเราจับแบบจับเคลี้ยข้างหน้าเฉยโอเคแต่ผมคิดว่าโทเทมไม่น่าอยู่นาน ปล่อยมันแบบบึ้มๆไปเถอะเอาจริงเกินห่วยขนาดนั้นมาน่าจะปั่นแถวไปเล็กกันปะ ปุ้งมาโอเค โอ้โหอันนี้คือผมโอ้นี่ไงเครื่องนู้นคือผมชินกับอะไรนะ add-on ที่ว่าพุ่งแรกไก่อะแล้วคือกลับมาเล่น add-on ธรรมดาคือแบบรู้สึกแบบแปลกๆไม่รู้ดิ <laughs> โอเคช่างมันแล้วกันนะเออคนนั้นอ๋อเขาวิ่งเฉียดอะไรนะเทมข่าวผมก็เลยเห็นแบบเป็นอันดิงแล้วนี่ปั่นไฟกันไหนวะเนี่ยหรือว่าแบบไปถอดเทมต่อเห็นคนไม่ใหญ่คนหนึ่งอะแต่คือช่างมันนะคุมเทมก่อน เอ้ยยังไงโอ้โหเห็นนะแต่คือไม่โดน sorry sorry ลกลก ก็คือเมื่อกี้ไม่ได้ลิงว่าจะเอาคนนะก็คือเล็งแบบมาหาโทเทมไม่เฉย เอ้ยคนนี้คือ จับฟาดมาโอเคผมไม่อันนั่นละโอเคให้ไม้มันกั้นไปก่อนโอ้โหดูดิเอ้ยมีคน โทเทมไฟยาอะไรวะเนี่ยเกินไป เฮ้ยเกือบละเอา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 โลกอะไร เอาออกไม้ไอ้นะ perk cooldown อยู่ ตกใจหมดนึกว่าทำไมไม้ไม่ยอมกั้น เอ้ยไม่โดดกลับเหรอนึกว่าโดดกลับ มาไปไหน จับมา โอ้โหนี่ไงโดเทมไปแล้วอันหนึ่งโอเคผมคิดว่าอันนี้ก็ไม่น่าอยู่นาน โอเคแล้วผมก็กลับมาฮุกเดิมอีกรอบหนึ่ง อ่านี่ไงผมเห็นใครนะ อ่าคุณติน แล้วเจ็บอยู่ป่ะน่ะเอาไปได้เจ็บลืมลืม ผมยังตีเขาไม่ได้เอ้ยตีได้รอบหนึ่งดิแต่คือเขาไปนั่งฮิวก่อนป่ะอะไรอย่างงี้ หลอกไฟมาอีกทีนึง หลอกอีกรอบนึง อ้าวแล้วใครอ๋อฉีดวัคซีน เราปล่อยกันดีกว่าตอนนี้มันโล่งดิไล่คนนี้ดีกว่ามา หลอกมาอีกทีนึงอะ ก็หลอกจะเลี้ยวหลอนไงผมตอนนี้ เอ่อจับมา เดี๋ยวผมอ๋อลืมลืมลืมนึกว่าติดอะไรไม่รู้แต่ออนนั้นมา อันนี้คือทุ่มไกลแล้วแต่คือแบบก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีอะ เอาแม่งเลย จับไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ามามามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาไว้ว่ากันดีๆอะ เจ๊เจ๊ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมคว้างเลยวะนะเมื่อกี้เห็นมือผมป่ะมือแบบโคตรประหลาดที่หายเลย เดี๋ยว ก็หลอกไฟมาอีกทีนึง ดูดิมันไม่ได้พุ่งไกลอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเราเล่นเซตนี้จริงๆถ้าเกิดตอนนี้มันโล่งคือเราแย่นะเราแย่แย่จัดแหละไอ้ใครสิบวัคซีนดีวะเนี่ย มาพุ่งมา เดี๋ยวซิกแซกปะ เอ้ยไปเลยละที่ตาย เอากี่คนที่ไม่ได้วนแบบบนลมคมคลิปอะไรนะแต่คือแบบแต่ผมโลกอะไรอ่าคนที่มาถอดเทมโอเคผมกลับมาก่อน กลับมาไล่ที่ก่อนโอ้โหวันนั้นติดเชื้อจนเต็มเลย คือถ้าเกิดจับคนนั้นได้นะคือแบบการันตีล้มอ่ะ เอากลับแล้วป่ะน่ะ อ๋อออกไปนู่นอ่านี่ไงคนนี้มันจะ นั่นเรา มานี่โอ้โหแต่คือเพื่อนเลยก่อน ไม่ยอมคว้างนะคว้างอะไรไม่ยอมคว้างข้างหลังเลยนะคือแบบ อ่า เอาไปเลย มาคนนี้เฟสสองเดี๋ยวให้เล่นใหม่ดีๆอะเอาไว้ก่อน จังหวะในการแบบจับคนมันช่างแบบยากเย็นชิบหายเลยหน้าเครื่องหน้าได้ปะ ปุ้งมา อ่านี่ไงมันติน โอเคเพราะว่าเกิดจะเล่นเซตนี้จริงต้องล็อกด่านปะถ้าเกิดเล่นด่านโล่งๆอย่างนี้คือเราแบบเราแย่แล้วเอาจริง มีหน้าต่างปะ อ่าคนนี้มันจะ ยังไงดี เอ้ยนึกว่าจะแบบ อะไรนะ เอ่อว่าโดดกลับหน้าต่างมา โดดไหม ร้อย จับมา ว่างไปเฮ้ยเรียบร้อยปะได้แล้วอีกที ว้าวมันโดนกั้นหมดไปไหนแต่ยากไปทันแล้ว เอาหมุนก่อนรอบนึงแล้วกดตะยากโอเคสวยสเต็ปนี้เราเราเห็นบ่อยแล้ว คือปะตัวมันห่างตัวเราแค่แบบแค่นิดเดียวเองอะแต่ว่าตอนนี้โทเทมไม่น่า ไม่น่าอยู่รอดแล้วก็คือผมแขวนใกล้กันด้วย แล้วคือคอเดตก็เพิ่งหายเจ็บก็คือไม่น่าแบบไม่น่าจะรอดโอเคถือว่าได้ใช้แบบใช้นานละจริงๆระเบิดไหม สักปึ้มอะไรอย่างงี้ โอ้โห อันนี้คือเอาไม่ได้มาถอนเนี่ย อ๋อไปปั่นไฟก่อนปั่นอยู่เครื่องนู้น อ่ามีคนอยู่นี่คนนึงอ้าวอะไรวะเนี่ย เอ เอฟ เค อ่ะหรือว่าไง แล้วคือตัวเองติดเชื้อจนเต็มแล้วด้วยแหละ มา ก็โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลัง โอ้โหผมว่าแล้วเล่น add on ธรรมดานี่คือคนที่ลงไปแล้วนะอ้าวเดินเดินค้าง <laughs> add on บ้าบอแล้วเนี่ยแต่ก็โอเค ก็ก็สุดยอดดิ อ่าเสียงซีอยู่นู่นโอเคเรา เราพุ่งไป หาเขาเลยหมาพอดีเพื่อนตินโอ้โหรอบนยาวยาว เออโอ้โหเขาจะฉีกไปไหนเนี่ย เข้ามาใหญ่ก่อนป้าเลยอย่างนี้ โอ้โหแล้วแมสนี้คือเราจับจับยากนะ คือต้องแบบต้องหลอกไฟดีเลย เนี่ย โอเคเอ้ยมาส่องไฟก่อนหลอกมาหลอกมา ตามเสียงมา ไม่ถูกออกไปแล้วหลังนี้จะแหก โอ้โหมาวนรอบวนรอบยาวนี่แหละ อ่าออกไปไหนโอเคผมต้องดักมาฝั่งนี้ ดักอีกทีหนึ่ง โอเคน่าจะทันแล้วนะรอบนี้ เข้าไปก่อนป่ะมันหลอกก่อนคนนี้ เรียบร้อยเอาไม่ยอมแบบไม่ยอมจับว่าก็ได้จับทุ่มเฉย โอเคแต่ตรงนี้คือไม้โดนกั้นหมดแล้วก็คือวนไปไหนไม่ได้ <laughs> โอเคคนนี้ก็ตายแล้วปะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ เอาไม้หายกั้นแล้วแต่คือไม่ทันหรอกนอกจากเองกดตะยากก่อน ไอ้แม่งมันกดแบบพอดีชิบหายเลยโอเคช่างมันละ นายนี่ไปนี่ใช่แล้วไม้ไปแล้ว มานี่ กว่าจะได้ก็คือเขาติดเชื้อจนเต็มพอดีไม่งั้นผมไล่ไม่ได้แล้วแหละติดเครื่องปะเอาไปติดละ โอ้โหแต่ฮุกแถวนี้คือไม่มีเลย ถามจริงใครเอาแบบด่าวะเนี่ยโอเคแขวนธรรมดามาก่อน ฮุกขาวคือไปกองตรงบ้านเล็กหมดหน้างอนไม่เนี่ยตานี้ บ้านเล็กน่าจะติดปะผมไล่คนนี้ก็นานนะโอเครีบดิ่งไปก่อน อ่ะเห็นนะเพราะหน้าน่าจะเป็น เฮที่ครัวดูดิจะติดแล้ว ยอดเกิน เอ้ยอะไรเนี่ย ฟาดหลังมาก่อน โอเค คนที่ลงมาผิดฝั่งเฉย เอ่อออกไปไหน เอ้ยบอกว่าคือ อ๋อจะวนต่อก่อน หน้าต่างก่อนไหมถ้าเกิดเล่นเป็นต้องหน้าต่างก่อนอยู่แล้วไอ้ไม่ว่ะ โอเคอย่างนี้นะน่าจะพอแบบตามทันอยู่นะหน้าต่างหรือไม่ เอ้ยเพื่ออะไรเนี่ยถามจริงอ้าวจะมุดเรา โอเคกดทีมามาให้เครื่องมาเล็กมันระเบิดไปก่อนอ่าคนนี้เฟสสองยังไม่ตาย เอ้ยมีคนไปฉีดวัคซีนตรงนู้น แต่เทพเราอะนะมันอยู่นานแล้วอะเหมือนมีแค่คนเด็กที่เห็นคนเดียวอะแล้วคือ คนนั้นแบบคือตายแบบปิดปากไปแล้วโอ้โหรอบบนสวยสวย เอาไงดีตอนนี้ รอมา รออีกทีนึง ผมก็รออีกทีนึง หลอกจนกว่าเธอจะพอใจอ่าโอเคผมไม่นั่นนะไม่จับทุ่มแล้วเดี๋ยวไม่ทัน โอเคไม้มันกั้นไปก่อนโอเคไม่หลอกนะผมจะบิวค้าแล้วเพราะไม้มันกั้นนานอยู่ โอเคคนที่มัน คนที่มันเซียนหมายไม่ทันหรอก กดตายอยากมา โอเคตายอีกคนหนึ่งละ เกมที่แบบยาวนานที่หายเลย อ่าที่ครัวนั่งปั่นต่อ เหลือปั่นคู่วะเนี่ยลูกทรงน่าจะปั่นคู่นะ เอ่ออ่าผมเห็นเฮดที่ครัวกำลังจะแบบ อะไรนะ สีสเปรย์โอ้โหไม้ผมไม่ได้พังด้วย โอ้โหแล้วคือเขาติดเชื้อจนเต็มด้วยแล้วแหละ ไม่ยอมฮิวอะไรทั้งนั้นโอ้โหไม่ไปโดน ว่าลิงดีนะโอเคไม่ได้ก็คือไม่โดนแหละมาก็กดตรีธรรมดาไปก่อน อ่าลุกขึ้นมาแล้วโอเค ผมไปไล่คนนั้นก่อนใครนะเอ่อยูจีเนี่ย ผมยังไม่ได้เจอหน้ายูจีเลยก็คือเห็นมุมไอ้นะซ้ายล่างปะ ก็คือไม่มีประวัติการแบบแขวนเขาเลยอ่ะอ่านี่ไงเจอยูจีแล้วน้องบ่าวทำอะไรอ่ะ จับทุ่ม มาเอ๋ไปดูอีกแหละ <laughs> คือเวทเกิร์มานานแล้วคือไม่แปลกใจที่คนจะแบบรับมือกันได้ คือโยกนิดหน่อยก็คือไม่โดนแล้วเพราะฮิตบ็อกฮิตเบิร์นฮิตเบิร์นอะไรฮิตอ่าเวทเกอร์แปลกๆอ่ะอ่าออกมานี่โอเคสักสอง stack เนาะ นายพอได้อยู่ โยกมาเรียบร้อยว่างไปโอ้โหไม่โดนไม่โดนอะไรทั้งนั้นตอนนี้ โอเคเลสดีมันก็จะแบบมันก็จะเสี่ยงหน่อยแต่ก็คือแบบตัวเขาห่างจากเราไม่มากเท่าไหร่นะดูดิโยกมา ด้วย ควาย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย ต้องแบบตัดต้องโล่งจริงจังอะแต่ยากอยู่ มาเดินชิดหลังมาสักสองโทเค็นน่าจะกำลังดีกันพลาดด้วยฮะโยกมาโอเค ว่างไปเรียบร้อยว่างจนได้ แอบยืนมอบไปแล้วกัน ไอ้ยมีชี้ก่อนด้วยนะเห็นไอ้ที่ครัวแล้ว น่าชี้ให้ที่ครัวปะก็คือแบบโอ้โหนี่คือแบบขายเพื่อนนี่หว่า จะแบบหันหน้ามาพอดีอ่าเจ็ดสิบสองก่อนทีนึง โอเคผมว่าปล่อยคนนี้ดีกว่าสงสารเขาไหนๆเขาก็ขายเพื่อนละ ขายเพื่อที่หายเลยโอเคโอเคตามนั้น คือรู้สึกเหมือนเฮดที่ครัวคือหัดเล่นด้วยรู้สึกเหมือนเขาแบบเล่นเหมือนบอทไม่รู้ดีอันนี้คือแบบความรู้สึกส่วนตัวแปลกๆนะ ก็โอเคให้เขารอดแล้วกันโอ้โหแล้วคือเขาแต้มสามหมื่นห้าเลยอะเยอะมาก ก็จีๆแล้วกันนะ อ่ารอบนี้เป็นด่านแบบลกๆพอดีแต่คือโทเทมตรงขวามือนี่คือแบบไม่น่าจะอยู่นาน อีกอันนึงก็อยู่แถวขอบแบบโอเคพอได้อยู่มาเห็นหน้านี่คนหนึ่งเป็น เป็นเนียปะเห็นแบบไม่ใช่เนียเป็นเม็กต่างหาก อ่า โจกมา โอเคคว้างไปเฮ้ยเรียบร้อยอย่างนี้แทบจะการันตีล้มนะอ่าออกไปได้เอาเปิดเลยเนี่ย อ่าเจ็บแล้ววิ่งไวอ่ะหรือว่าไงไม่รู้แหละกดตีไป <laughs> ล้มแบบโคตรไวอ่ะคือถ้าเกิดมาได้คว้าแล้วเจ็บนะคือแทบจะการันตีล้มอ่ะ โอเคเสาขาวอยู่แบบเอ้าคนนี้ใครเนี่ย เสาขาวอยู่ไกลเกินนะเอาโยกมาโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลัง คว้างไปอีกคนนึง <laughs> เอ็ดออนบ้าบอเลยวะเนี่ยคือแบบสุดยอดมากอะตีไหม เอ้าหลังนี่อีกคนนึงใครอะ มาเป็นเอ้าเป็นเจ๊กผักหน้าต่างกดไหมหน้าต่างกดเรียบร้อยอ้าวแล้วผมจับไปนะจับทุ่มเฉยไม่ยอมคว้าก็ได้ เอาใหม่หลอกไฟไป หลอกมาอีกทีนึง ไม้โดนกั้นอยู่ ไม้โดนกั้นอยู่ โอเคผมก็ มูนบอกมา จับมาเอ้ยไม่ได้ไม่ได้หน้าต้องหน้าต่างก่อนดอกมาทางนี้ เอาว่ะเรียบร้อยตายอยากมาเรียบร้อยได้อีกคนนึง เอ้าคนนี้ใครน่ะเคส โอเคผมแขวนนี่ก่อนแล้วก็ไล่เคสดี เอาจริงเราควรแขวนใครนะเอ่อคนนั้นก่อนนะ ตัวซ้ายยกขวาโอเคอันเดียวพอละ เอ้าวะเป็นคนแบบสุดยอดมาก โอเคตัวชิดหลังมาออกไปไหน ยก ว้างมา สวยมาโดนกั้นหมดออกไปไหน <laughs> เป็นออด สุดยอดมากอะ โยกมาโอเค จริงๆควรแขวนเจ๊กนะแล้วก็ติดเล่นไล่คนนั้นคนนี้ไปเรื่อยไหน โอเคตอนนี้คือทุกคนเจ็บหมดน่าจะพอแบบเอาใครเจ็บบนหัวไว้เนี่ยอ๋อหิวใกล้อย่างนี้ โยนเกมเหรอ อันนี้คือโยนเกมใช่ไหมเนี่ย เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอบบนแบบเอ้ยลงไม้เลยใครวนกันหลอกไปไปทีนึงเอาเอาเอา โดดมาเอาว่ะโอ้โหหลอกโคตรเซียนอ่ะเอานั่นคือตายยากใช่ไหมหรือว่าไงเนี่ย <laughs> เรียบร้อยเอ้ยตีเวลาก็จบละนี่ก็จะคว้าทำเมียวอะไรวะเนี่ย โอเคแล้วก็ติดเชื้อแป๊บนึงอะเอาเอา เออผมนี่แหละผมเรียกโลกเอง ไม้ผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ หมาอ้าวโดนตีคือ โอ้โหฉีดวัคซีนแบบ รัวๆเลยตอนนี้โอเคผมก็มาแขวนตะขอขาวก่อนจะได้แบบถ่วงคงถ่วงเกมด้วย โอ้โหแป๊บเดียวคือแบบหายเจ็บหมดเลยอะ ไวไวมาก รู้สึกตรงนั้นเป็นเอ้ยเห็นเนี่ย ตรงนั้นเป็นโทเทมไฟเราอะไม่รู้เขาได้เจอไหมยังไม่เจอไล่คนนี้ก่อน โอเค โอ้โหผมก็หลอนแล้วหลอนใช่ไหมเนี่ยโอ้โหวิ่งฉีกมาก่อนตอนนี้ น่าจะจับยากแล้วฮะ เอ้ยนี่ไงเจอโทเทมไฟผมแล้วอ๋อนี่ แอล ที ตอนแรกก็แม่สามแถวน่ะ โอเคหลอกพังมาอ่าฉีกไปก่อน เดี๋ยวเลยเฉย ว่าเล็งดีเล็งเผื่อนะโอเคโอเคช่างมันกดไวไป ติดได้เยอะแล้วโหลนไงโอเค เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโลกจริงกันเนี่ย เอาแต่เอ๋เอาใหม่ อ่ามามามาคนนี้มันย่ออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ว่างมา เรียบร้อยแอบเป็นแผนไงมันจงใจตีพลาดแล้วก็แบบใช้ skill แบบว่าคว้างมาให้แบบ อ้าวเรียกไฟไปละปลาร้าปะเนี่ยเอาไม่ใช่โอเคให้กดตีไปคือผมถือว่าตอนที่ผมใช้คุมแล้วก็คือมันไปหมดผมก็ไม่ไม่ว่าไม่เสียดายนะ ก็ตามนั้นเลยอันนึงอะน่าพอไหวอยู่อ่าสิบสิ่งใกล้ๆนี่อีกอันนึงอยู่ตรงเนินแบบขอบแมปด้วยนะเอาคนที่ใครเนี่ย อ๋อเคส เคสนี่คือหลายรอบละ เอา โอเคไม่ยอมโดดวะน่ะอ๋อจะหลอกให้เราแบบ อะไรนะ โดดไปอีกฝั่งนึงอ๋อเป็น trick ไง trick YouTube ประมาณนั้น โอเคผมว่าผมไม่เอาว่าจะไม่ไล่ต่อละจะมาไล่คนไม่เจ็บ จะใช้แบบเอ็นออนมันๆอะไรอย่างงี้โอเคเป็น balance อะก็ไม่ตามละไกลเกิน มามาไล่คนแบบไม่เจ็บดีกว่าเช่นคนนี้เอาวิ่งลงล่างเหรอนึกว่าแบบ อ่าวิ่งยาว เอ้ยได้ยินเสียงเจ็บใครวะเนี่ย เอ้าวิ่งกลับไปอ่ะน่ะหรือว่าไง อ่านี่ไงอ่าเจ๊ก โอเคว่าผมเฝ้าเกินอ่ะเอาออกมาหน่อยแล้วกันตอนนี้ ว่างไป เฮ้ยไม่ยอมว่างแล้วนะจับทุ่มไปแล้ว ว่าอุตส่าห์ว่างานเนื้อตัวเองลงมานะอ่ามีคนอยู่ล่างคนนึงโอเคไม่ควรจะไล่ต่อเถอะแต่คือแบบผมอยากเล่นไงตอนนี้ อ่ามีคนอยู่ล่างนี่คนนึง อ่ะแต่เอ๋ อยู่ล่างเนี่ยคนนึงเอ้าเจอเคส เอ่ออ๋อนี่มันตันตู้ เอาหลังมาละ มาตามมา บนนี้ แล้วคนเจ็บปะเนี่ยไม่ใช่เอาใช่แหละ หมาเดี๋ยว เก็บกากันละอ่าที่คนไม่เจ็บอยู่นี่คนเจ็บอยู่นี่ ลงมา คว้างมาเฮ้ยไม่ยอมคว้างแล้วมาเล่นในจุดที่แบบแคบๆทีนี่คือแบบมันคว้างไม่ได้เลยคือแบบ จับทุ่มอย่างเดียวอะ หมาแขวนไป ทำไมฮุกนี้เป็นสีแดงอยู่เนี่ยเป็นสีแบบ สีฉากเหรอด้วยไงน่าจะเป็นอย่างนั้นโอ้โหแล้วพอดีคือตายแบบไวๆไปก่อน ผมซ้ำปะเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครตัวเนี้ย อ่าสิบสีใกล้ๆนี่ เอ่อคนที่ใครนะ อ๋อเนี่ยคนนี้ต่างหากที่ผมเพิ่งรู้นะโทเทมไฟผมไปแล้วไปตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหยังเซ็ง อ่าเสียงเคสเคสอยู่นี่ อ๋อสปิน ก็ทำไมแบบ วิ่งไปมากๆโอเคฟาดหลังไปหาเคสไม่เจอแล้ว เคสไม่ใช่เคสดิอ่าเจ๊กอะผมยังไม่เคยแขวนเจ๊กเลย อ่าเจ๊กอยู่นี่โอ้โหเรียกมาถึงก็คือแบบ เอ่อได้เจอพอดี ตามรอยเลือดมา ตามมาอยู่หลังนี้ แต่เอ๋ออกมานี่แล้ว เล็งมา เอ๋โอ้โหพุ่งแบบพุ่งเผื่อชิบหายวอด เดินธรรมดาจบไปแล้ว อยากจะพุ่งจับให้ได้ไงมันแบบอีโก้ไงคนคนนี้ หน้าต่างกันไหม โอ้โหลงไม้เลยโอเคไม่พังนะ ปีนตามดีกว่าพังไม้นี่คือเสียเวลามาก ไอ้นี่ไปดึงเคสใช่ไหมเนี่ย น่าจะอย่างนั้น โอ้โห <laughs> ก็คือถ้าเกิดเจ็บไปแล้วเนี่ยคือไม่คุ้มนะออดเนี่ย เอ่อไม้มีอยู่ หลอกมาเอ้ยมีฉีกเป็นด้วยโอ้โหแล้วไปฉีดวัคซีนอยู่โคตรไกล หลังนี้ เอ้า อ๋อ เฮ้ยมันหมดแอนิเมชันตายยากแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โหแล้วผมกด ไม่ทันได้ไงวะเนี่ยโอเคโอเคผมปล่อยแห่ดีกว่าโอ้โหพูดอย่างกับเป็นเนิร์ด มาไม้มีอยู่ แต่คือไม่น่าทันแล้วกดตายยากไปแล้วด้วย โอ้โหไปดึงเค้กกันดีแหละ ถามจริงนี่คืออีโก้ชิบหายเลยใช่ไหมเนี่ยไม่มีการแบบมอบอะไรทั้งนั้น โอเคว่ารอบหน้าผมเจอผมแขวนเลยผมขี้เกียจไล่เขาละ คือถ้าเกิดเจอหลุมก็ถือเป็นดวงของเขาอะตามได้ถือว่าแบบสนุกมากแล้ว แล้วคือตามจริงก็ปล่อยเขาลงหลุมด้วยไง คือแบบ อะไรจะเป็นคนแบบเหล่ท่อขนาดนั้น หลังนี่ ฟังเสียงไหมฟังดีจากคนที่ไซส์อยู่นี่ <laughs> เหล่ท่อใช่ไหม ไอ้เจ้าเอ๊ะว่างมาเจ็บไหมโอ้โหแล้วไปเจ็บด้วย <laughs> คือเพื่ออย่างก่อนเนี่ย โอ้โหเจอหลุมก่อน ตลอดเลยให้ตายโอเคก็ตอนนั้นถือเป็นดวงของเขาแล้วกันคือดวงดีแหละทำบุญมาเก้าวัดไงก็ จีจีครับผมก็หูฟังนะฮะโลโก้นี้เลย จุ๊บๆ